พี่ตัวพี่ รถ
โอ้เยอะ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 จัด เยอะจัดน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
อีกตัวนึงพี่อีกตัวนึง
น็อกสองน็อกสอง
มีตัว
อยู่ไหนอยู่ไหน
ข้างหลังหลังสุดเลย เอาไอ้สองคนหาย
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะครับอยู่กับผมมีทูนะฮะแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม
สองคนหน้ามัน
Fortnite นะครับผม EP ที่ 2 แล้วเย้ณวันนี้นะครับผมก็มีข่าวสารนะฮะมาแจ้งคุณผู้ชมนะครับผมจะเข้าไป
เห็นหน้าปะ
live stream นะฮะใน Twitch TV นะฮะชื่อช่องว่า METWOO TV นะฮะสามารถเข้าไปติดตามนะครับร่วมจอยร่วมสนุกกันได้นะฮะเข้าไปพูดคุยกันได้นะครับเกมแรกที่จะไลฟ์สดน่าจะเป็น Fortnite นี่แหละฮะในวันแรกนะครับที่ผมจะเริ่ม stream นะฮะนั่นก็คือวันพุธที่จะถึงนี้นั่นเองเวลา 20:30 นเป็นต้นไปณตอนนี้นะฮะผมยังไม่ได้กำหนดวันเวลานะครับว่าจะ stream กี่วันต่อสัปดาห์นะฮะอย่างแน่ชัดนะครับแต่นะฮะหลังจากวันพุธนะฮะก็จะพยายามเข้ามา stream ทุกวันนะครับใช้คำว่าเกือบทุกวันแล้วกันนะฮะเวลา
ข้างบนปล่องมันแต่ว่ามันจะลงยังไง
20:30 นเป็นต้นไปเช่นกันนะครับก็ขอทดลอง stream ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วค่อยมากำหนดวันเวลาที่ชัดเจนทีหลังนั่นเองนะฮะตามนี้คือ
หายแล้ว
ไม่ลงไม่ได้
โจก <laughs> เอาละนะครับก่อนรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย ไป
ข้างล่างพี่ข้างล่างตัวนึงพี่ข้างล่างตัวนึง
ล่างพี่ใช่ไหมขึ้นมาแล้ว น็อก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 
สวย อย่าปล่อยให้มันอยู่เล่น
ยิงตูดแม่งยังไม่มีปืนเลยเพิ่งรอดลงมามั้งนะมั้งนั่นโอ้ยิงขนาดนี้โอ้โห
เกาะหัวแตกเกาะหัวแตก
แตกหมดแล้วนี่ น็อกแล้วนี่
สวย เฮ้ยหลังผมมีช่วยด้วยพี่
ข้างนอกเหรอ
นี่
น็อกแตก <laughs> ลูกซองระยะ100 เมตร
ยินโดนใจเลย พี่ตัวพี่ รถ
โอ้เยอะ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 จัด เยอะจัดน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
อีกตัวนึงพี่อีกตัวนึง
น็อกสองน็อกสอง
มีตัว
อยู่ไหนอยู่ไหน
ข้างหลังสุดเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้นู่นนู่นนู่น ชาร์จนะชาร์จ
เอาเลยพี่เอาเลยผมยิงสกัดให้อยู่
ไอ้เปลี่ยนปืนไม่ได้
ก็แตกมาแล้ว
โอ้ เอาเรื่องว่ะบอทปะเนี่ยยิงกูไม่โดนเลย
คนเกือบแตกมาแล้วผมนะ
เฮ้ยบนหัว
พี่มันรอดมาหาผมพี่
เดี๋ยวนะหลงที่หลงทางหมดแล้วตอนนี้
มันรอดมาหาผม
เจอแล้ว ข้างล่างตัวหนึ่ง ตัวพี่ตัวหนึ่ง
กำลังไปกำลังไป สนไว้สนไว้สนไว้พี่สนไว้
น็อกแล้วน็อกแล้ว
ไป มีอีกปะมีอีกปะ
ตัวดีตัวนี้แหละตัวเดียว สวยโอ้โหปืน
เอาปืนทองมันเอาปืนทองมัน
ปั๊มทองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืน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 
มาแล้วมาแล้วข้างหน้าพี่ข้างหน้าข้างหน้า
ข้างข้างข้างเออ อุ้ยข้างหลังไอ้เหี้ยข้างหลังตัวหนึ่งโอ้โอ้โอ้พี่โอ้โหน็อก
ก่อแตก
สองตัวว่ะ ชิบหายแล้ว แคปสู้เขา
โอ้ย เครื่องขยายสามมิติใช้ไม่ได้
สอ
เครื่องขยายสามมิติใช้ไม่ได้
งตัวสองตัว พี่เก็บเพื่อนแล้วพี่เก็บเพื่อนแล้วพี่เก็บเพื่อนแล้ว ฮัลโหล
ไม่สนหรอกไม่สนหรอกไม่พัง
อ๋อเพื่อนชุบโอ้โหตกใจนึกว่าหลุด
ไอพี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ครับครับ โอเคขอบคุณครับ มาแล้วว่ะแคป หนูกลับมาแล้วค่ะ
พี่ ช่วยผมก่อนพี่ตอนนี้
โอ้โหหาของก่อนไหมให้กูหาของก่อนเถอะ
มีคนร่อนบนหัวเรา
เตรียมเลยเตรียมรับเลยเตรียม
นี่นี่นี่
เฮ้ยคนละตี้กันนี่ว่ะ
เจ็บหนักเจ็บหนักไอ้ที่เนี่ย ก่อแตกพี่
สวย
ล้ม
มีอีกนะมีอีกมีอีกตัวอีกตัวอีกตัว โอ้สวย โอ้
เชี่ยม้วนตัวยิงไอ้ซ่าน
เอาปะล่ะ เติมคิว
นี่นี่ข้างหน้ามีตัวหนึ่งข้างหน้ามีตัวหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ใครร่อนเปล่าวะ ไอ้เหี้ยมีดาบ
บนหัวผม หลังผมหลังผมพี่หลังผม
โอ้ยหลังหลังหลัง เอ้าเหี้ยขึ้นรถเฉยยิงรถยิงรถยิงรถ
รถผมรถผม
สวย ออกมาแล้วออกมาแล้ว สวยโอ้โหแม่งเมื่อกี้หลงที่หลงทางแตกหมดยัง
ยังมีตัวหนึ่ง
เฮ้ยข้างล่างข้างล่าง โอ้โหโอ้โหโอ้โหชิบหายลงมาไม่เห็น สองตัวโอ้โหโอ้โหกูโอ้โหชีวิตรันทดจังวะเกมนี้ ข้างล่างข้างล่างอยู่กันเยอะเลย เก็บพี่ด้วย ก่อนไปเก็บพี่ด้วย ชุบอีกแล้ว ข้างในกันนะซ้ำกันเต็มเลย โอ้เมื่อกี้โดดเข้าไปดงตีนเลย สองรอบเลยปะ มีนะมีนะ สวยสวยสวย อยู่ครบนะอยู่เยอะนะอยู่เยอะนะ โอ้โหนั่นไงแล้ว โดนแล้วขึ้นมาเอาแล้ว ข้างหน้าเรียบร้อย
เออ ของหมดไง
โอ้โหอันดับ6โอ้เมื่อกี้พี่โดดเข้าไปวงตีนเลย
เยอะเกินเมื่อกี้เนี่ย
เรียบร้อยเลยห้าวจัดห้าวเกิน เอาว่ะ เจอคนไทยเฉยไทยแลนด์มาสั่น เขามีดิสหรือเปล่าวะ
โอเค
ผมสายชิลนะครับ
ไม่
ครับครับ
ไม่เน้นในนี้นะไม่เน้นซีเรียสนะ
ไม่ซีเรียสเล่นจริง <laughs> เอาสนุก
เอาสนุก
ใช่
รับทราบแล้ว
โอเคไม่ต้องคิดอะไรมาก
เล่นเกมว่า เล่นเกมต้องเล่นสนุกเลย
ใช่
เราให้เราลงเลยเราลงไหน
เลือกเลย
เออเราเลือกเลย
ให้ผมเลือกเลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
เอาเลย
คนใหม่คนใหม่อะไรคนใหม่
ลงไหนก็ได้เพราะว่า quest ก็ไม่ทำอยู่แล้วเล่นเอามันอย่างเดียว
โอ้โหกลางเมืองเลยเหรอ
เดี๋ยวจัดไปดิ
เอา เอาจัดไปที่
เฮ้ยก็จัดไปดิกลัวอะไรอะ
<laughs> มันกลัวไม่เล่นนะพี่กลางเมืองอะแม่งกลัวไอ้นี่ไงเขาเรียกเลยนะ
เจิมไงเจิมรับน้อง
เออรับน้องไงรับน้องได้เล่นอยู่แล้ว
อ๋อ โอเคโอเค
แล้วปกติเล่นคนเดียวเหรอครับไม่มี
เออ เพิ่งกลับมาเล่นครับ
อ๋อเพิ่งกลับมาเล่น
อ๋อเพิ่งกลับมาเล่น
ใช่ครับไม่ได้จับมา จะเป็นปีแล้ว
อ่า
ก่อนหน้านี้เล่นกับคนเกาหลี
อืม
เย็ดเช่
แล้วก็พูดกับเขาไม่รู้เรื่องหรอกแต่ก็ได้แบบนิดหน่อย
อ๋อ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยเดี๋ยวลงไปเก็บข้างล่างนะ
ลงไปแล้วลงไปแล้ว สองตัวนะสองตัว มีนี่ตัวหนึ่ง
ที่มีแต่ปืนขาวหมดเลยผม
ก่อแตกแล้วไอ้ตัวนั้นน่ะเอาเลย น็อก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 
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้วแคปตรงสะพาน
โอเคเลย
สะพานตัวหนึ่ง
โอเคเจอละ
ก่อแตกก่อแตก
เฮ้ยข้าง
น็อก
โอ้
ๆผมตัวนึง
น็อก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 
โห
ช่วยยิงอยู่ช่วยยิงอยู่พี่อยู่ข้างบนสวย
สวย
เฮ้ยมีดาบเนี่ยโอ้โหอิจฉาจังคนได้ดาบ
ช้าพี่เพิ่งบนทำไมอะ
ข้างบนตัวหนึ่งเฮ้ยข้างบนมันล่อนอยู่ข้างบนว่ะตัวหนึ่งอ่ะไม่ยอมลงมาอ่ะ บ้าให้ลืมดูพื้น โอ้ยสองตัวสองตัวใต้น้ำด้วย
บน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 นี่
น้ำด้วยตัวหนึ่ง
ผมเอาใต้น้ำแล้วกันผมเอาใต้น้ำ
กำลังมาครับ
ที่กำลังเข้าไปในบ้านกำลังเข้าไปเอามัน
ใต้น้ำแตกใต้น้ำแตก
บนบนบน น็อกพอดี
สวย หลังเข้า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 นี่
อยาก
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ก็แตกก็แตกครับ
เอายิงเรียงไปเลยแล้วกัน
แตกไปซะ
สวย
โอ้โหยิงตั้งนานเลยบ้าเอ้ย
ร้อย
ก่อแตก
สวย
ก่อแตก ก่อแตก
สวย
ก่อแตกพี่
สวยยิงไม่โดนเลยสวยแม่นมากโอ้โหกูแม่นมากเอาน็อกเฉย <laughs> ลาดช็อตเฮ้ยบนบนเขาบนเขาตัวหนึ่งบนเขาตัวหนึ่ง
ก็แตกก็แตก
ก็แตก ร่วง
สวย
สวยครับ
มีอีกมีอีกนะมีอีกนะไม่รู้ตรงไหน
ตัวสี่คนเหรอพี่
ใช่ครับ
ใช่
อ๋อมอสเล่นด้วยเหรอ
พี่มาแทนผม
ใช่ครับ หลังหลังหลังแคบหลัง
ผมจะเล่นโอ
อะไรนะมอส
ก่อแตกพี่
ผมพี่ผมจะเล่นโอวอร์ก็
ก็แตก
ก่อแตก
น็อกน็อก
อ๋อ
สวย
น็อก
เออ
ปล่อยให้ตายไปเลย
เฮ้ยโอ้โห
เอ้ยพี่ก็จะเล่นโอวอ
ไหวอะ
ต้องอยู่ไหนอะ
เนี่ย
รถไฟครับเนี่ยตรงนี้
ไหวผมไม่ไหวอะไม่ใช่แนวผม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เฮ้ยมันลงมาแล้วพี่ข้างหลังพี่มันลงมาแล้วพี่
ฮะ
มันลงมาแล้วลงมาแล้ว
นี่ตัวอยู่ตรงนี้ตัวนึง
ไหน
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้เลย
พี่ผมจะตายด้วย
แล้วก็บนนู้นตัวหนึ่งครับ
โอเค
ลองสไนอ่ะตัวนี้สไน
แถวพี่มีไหมแถวพี่มีไหมชุบได้ไหม
ระวังระวังตรงนู้นระวังระวังระวังสไนครับตรงนี้
พี่ยกได้
แอบแอบแอบก่อน
พี่แบกตัวยังไงมา
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งพี่
ได้เลย
เอา
สวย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  เดี๋ยวนะแป๊บนึง เก็บมงเลยเก็บมงเลย
มี
เดี๋ยวโดดเข้าไป
เข้าเลยพี่เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ไหนอะ เห็นแล้ว
บอกแล้ว
ก่อแตกหนึ่ง
น็อกน็อก หลังหินปะหลังหินตัวหนึ่ง แตก
แตก
สวย
ชุบเลยชุบเลย ชุบเลยสองคน
ชุบเลยเหรอ
ชุบเลยสองคน
มา
ให้ผมมีไอ้นี่อยู่ผมมีเครื่องเคลื่อนย้ายอยู่
แปลมงแปลมง
โอเคไปเลยไปเลยไปเลย
แปลมงแปลมง
ไปเอามงเปล่านะไปเก็บมงนะใครยังไม่ได้
กำลังผม
อยู่หลังเหรอ
ผมหาตัวไม่เจอ
นี่เจอแล้วเจอแล้ว
ยิงเลยยิงเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วสองตัวสองตัว
โอ้โหเยอะ
อู้เยอะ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 เกินสองแน่
เข้าเลยไหมผมเข้าแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วเนี่ย
ก่อแตก
โอ้โหกูโดนลุม
หลัง
โอ้ สวยเอาเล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 ย
ลงหนึ่ง
เออ อันนี้บอท
อย่าลืม
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
ช่วยด้วยมีคนขว้างระเบิดช่วยด้วย แตกยังแตกยัง
ข้างบนข้างบนข้างบน
ก่อนมันแตกไปแล้วข้างบนอ่ะ นี่ไงร่วงแล้วนี่
เอาเลยเอาเลย
อยู่ไหนวะ
มาชุบหนูด้วยจ้า
ยกตัวพี่แบกพี่ตัวนะแบกพี่ตัว
ไล่ตอนนี้ไล่มันอยู่ไอตัวเนี้ย
เดี๋ยวไล่เลยไล่เลยไล่เลยเดี๋ยวเนี่ยเพื่อนชุบละน้องชุบละ
ก่อแตก
เฮ้ยหนี โอ้โหมาไม่
ร่วง
สวย ตายยังตายยัง
มีอีกนะมีอีกมีอีกมีอีกนะมีอีกนะตรงพี่อะ
ยังครับ ยังไม่ตาย
โอเคขอบคุณครับ
ระวังนะระวังนะ
อยู่ไหนวะพี่เอ้ยมันยังเหลืออีกตัวนึงเหรอ
เหลือ
ใช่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 
นั่นไงนั่นไงโดนยิงอยู่โดนยิงอยู่มอสโดนยิงอยู่
นี่ ยิงจากไหนอะ
ข้างหลังพี่ข้างหลัง
หลังไม้ไผ่หลังไม้ไผ่ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละ
มี
ลุมเลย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 
ตายวง
เจ็บเจ็บเจ็บก่อแตกก่อแตกแล้ว
ล่อนไปนู่นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดเอาเพื่อนไหมพี่เพื่อนก่อนไหม
เยอะนะเยอะนะตรงนั้นแหละตรงเอ็นน่ะ
พี่เพื่อนก่อน
ตายตายหมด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 แล้วหมดหมดแล้วครับเอาเพื่อนกัน
ไหวเกินพี่อ่ะ ใครขับรถมา
เพื่อนเราเพื่อนเรา
ผม
นี่ตัวหนึ่ง
แป๊บนึงนะไม่มีกระสุน
ก่อแตกก่อแตกอีกนะเดิม
reload reload
เพื่อนมันเนี่ยเอ้ยนี่ ข้างล่างข้างล่าง
ก่อแตกแล้วนะเอาเลยน็อก โอ้ ใครมีกระสุนบ้าง
มีโลโล
ศพมีไหม
ข้างบนตัวหนึ่ง
เดี๋ยว แป๊บนึงหากระสุนก่อนไม่มีกระสุนเลย โอ้พระเจ้า ไม่มีกระสุนเลยเหรอวะเฮ้ยข้างหลังข้างหลังช่วยด้วย
ล่วงล่วงล่วง
ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่มีกระสุน ยิงเลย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 
พี่ผมยิงไม่ได้พี่ ผมอัพ
กำลังมาช่วย
พี่บนเขาก็มีบนเขาก็มี
ล่วงล่วง
สวย
โอ้ย โอ้มีอีกตี้มีอีกตี้
บนเขาบนเขาบนเขาแอบไว้แอบไว้แอบไว้ยาหมดยาหมด
แป๊บหนึ่งนะ
มุมโลจัดเลยโลจัดโลจัดโลจัดพี่โลจัด
โลมากพี่ก็โลมากตอนเนี้ย
ทำไมเขาตึงกันจังวะแลดูตึงๆอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยพร้อม
ไอ้เชี่ยสามตัวข้างบนนี่บนนี้มีสามตัวบนนี้มีสามตัวอย่าเพิ่งขึ้นไปนะ
เฮ้ยผมมียาแล้วผมไปเอายามาก่อน
แป๊บนึงนะ
หนีไหมพี่
เขายังไงผมตามไม่ทันตามมา
แย่ละ
เชี่ย
ถอยก่อนนะถอยก่อน
มีดาบนี่ปะ
ถอยก่อนได้ถอยได้ถอยก่อน
หายแล้ว
โดดมาแล้วโดดมาแล้วตัวหนึ่ง
ไอพี่
เอ้ย
โลแตกหมดโลแตกหมดพี่ แม่งไอ้เลือดเกิด20ไอ้เหลือ10เอ๊ะ
ก่อแตก
เอาเลยเอาเลย
ก็
ต้องทิ้งอ่ะไอ้เหี้ยยาหมด
ไอ้เหี้ย reload แป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ย
น็อกแล้วน็อกแล้ว
มึงทำอะไรเพื่อนกูให้ไอ้สัตว์นี่ไป
หมดยังหมดยัง
ไม่ต้องเล่น
หวยไงพี่
ชุบเลยก็ได้ชุบเลยก็ได้สองคน
เร็ว
ไว้อยู่
ตายไหม
มีเลือดเปล่ามียาเปล่า
พี่มาพี่
ไม่มีไอ้
เอามาเลยเอาเลยตัวเดียวเอง
ผมโดน
แตกแล้ว
ข้างหลัง
หลังเข้า
โอ้โห
ก่อแตก
สวย
อ้าวชิบหาย
ยิงมาตายหน่อยยิงมาตายหน่อยเดี๋ยวบอดมายิงพี่
พี่เรื่องผมพี่
ไอเดือดกันจัดเลย
โอ้ยเดือดเกิน
ไอเดือดเลย
ไอ้เหี้ยเกมเหี้ยอะไรเนี่ยกูถามจริง
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ถามจริงเกมอะไรเนี่ยเหี้ยโคตรเดือดเลยสัตว์
เดี๋ยวไปชุบ
เฮ้ย
เกมมายังเฮ้ย
ผมมียักษ์
เฮ้ยอีกแล้วเหรอโอ้ข้างบนข้างบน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 
โอ้โห
พี่กูเรื่องผมมีชิบะ อยู่
ไอ้เหี้ยเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้จริงเล่นไม่ได้จริง
เต็มเลย พี่ระวังหัว
หัวใคร
โอ้พี่แคปอะระวัง
พี่ขึ้นมาหามาแล้ว
พี่ตู่ โอเคขึ้นเลยพี่ผมขึ้นไปแล้ว
โอ้โหดอกเดียวเองเหรอปืนเหี้ยอะไรเนี่ย สวย ชุบน้องก่อนไปชุบน้องก่อนชุบน้องชุบน้องก่อนไปชุบน้องก่อน
เชี่ยชุบใครก่อนดีเนี่ย
เอ๊ะ
ไม่ทันหรอพี่
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันก็มาชุบพี่ต่อเร็ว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 ข้างบนมียาอยู่
เก็บการ์ดพอ กระสุนมีป่ะครับเดี๋ยวผมแบ่งให้นะ ได้นะ
โอ้โอ้โอ้อย่าบัง
บอก
อยู่ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ไอ้เหี้ยมึงเอาดีเหี้ยกูชนะกูได้เปรียบแน่ๆแหละ
บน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 
ก่อแตก ก่อแตกไอ้สัตว์
บนตัวนึงโอ๊ยติด
ตรงไหนพี่บนตรงไหนวะ
แถวๆนี้แหละ เข้าเลยเข้าเลยพี่เข้าอยู่เฮ้ยมันร่อนเปล่าวะ
โอ้ ยยิงจากไหนวะ
ไม่รอดไม่รอดไม่รอดนี่มันอยู่ข้างล่างนี่
โลโลโล โลโล
ตัวนึง ตัวท้ายตัวท้าย
โลโล
เอ้ยเรียบร้อย
เรียบร้อย
โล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 
เต้นโชว์ไปหนึ่งสเต็ป
โลโลโล
ว่าไงว่าไง
โลโล
เอาว่า
ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
แต่แค่เท่าไหร่อยู่
ยิงนี่ฟอร์ดไนท์เขาอยู่
ไอพี่
ไหน
พี่นะ
ไปเอา
เอง